ข้าวเจ้าก็มี
ก็อยู่ไกลกัน มันกว้างไม่เสีย
กินล่ะ กินเลยกินเลย เอาจากสามนาทีหน่อยนะ พอได้ลงคลิปบ่ได้ลงคลิปเมื่อพวกเจ้าไปสกลบ่ได้จากคลิปไว้นี่ไหมกระจอกเลยเว้ย
ครับ
มาเงื่อนคอยเครื่องหัวยาสวนได้ฝากเจ้า
ตาก็มาบ่เนาะ
ตอนแรกว่าสิมาเดี๋ยว
เจ้าเสยเตยไป
หาเครื่องมากครับ
มันที่งานหาเครื่อง
บอกคนส่งกัน
มาแล้ว
เอาอีวีครับ
เอาไปก่อนที่นั่งเอา จังหลังเรา ปวดแล้ววันเบิดแล้ว
โอ้ย โอ้ยออกยามซื่อ ผมส่งพิกัดให้แล้วล่ะครับตอนแรกว่าจะมาเบิ่งแห่
จะยี่ไรเป็น
อยู่แถวบ้านเพิ่นครับกันตลาด
บ้านนี้ก็ซื้อบ้านเป็นมันเสียว
เอาค่ะ
น้องครับค่ะ
เอาเข้าไปละค่ะ ก็จะมาขับค่ะ ได้ละ
ครับครับ
อาจารย์ผู้ชอบพวกแน่ใดนะ ผู้ไทย
โอ้ยเราผู้ไทยผู้ไทยก็คือใส่ชุด
ผู้ไทยกับยาว
แม่แม่
สองอย่างครับผู้ไทยครับยาว
นะใช่ไหมใช่ไหมทำไหมครับ
เอาอย่างแค่แม่พูดแค่หมูดิ
ขอกับเขาจะผ่านด้วยครับ กับเขาจะผ่าน อันบอกเขาว่าเขาจะไปหรอผู้ไปก็ไปนะ
มันหางเครื่องมันก็มาหอดครับ
คนนิดหน่อยเขาจะแต่งตัวอยู่พี่
พอจะจับมาหาหนูเดี๋ยวหนูสิยก
<laughs>
หนูสิยกหนูสิดึก ถ้าจับมาหยังเหรอ
ฮะ
เขาก็จับแต่ผู้สาวหมดตัว
ออกไปทั่วโลกเลยไม่ใช่เจ้าสองคนน่ะไปเบิดเลยเด้อเนี่ยน่ะ เบิ่งเอาเองเด้อว่าเดี๋ยวเบิ่งเอาเองเด้อ
ร้านจบไปงานกับสวน
เอ็มซีมีแต่เพชรลำบาก
<laughs> ไปเบิดเลยเด้อไงจะเปิดเบิ่งเอาเด้อในโทรศัพท์น่ะ
กันน่ะ
ไปกับไปเถอะเนี่ย
เฮ้ยกูเทแลอยู่หั่นน่ะสิว่า <laughs>
จะเป็นไรเรื่อง
แม่เพิ่นนั้นซ่อนหลายฟังเป็นโรงหานโรงห่วงแต่ว่าแม่เขามาเขาก็เลยนำไปจ้างเขาเจ้า
เจ้านั้น ปั้นมาให้เขาเรียกมวยว่าสันรุ่นน่ะ มันเป็นหางเครื่องให้สอดแก่
แค่แล้วบ่า ที่ได้อีกบอกหลายของยาวคนปลูกเพลงนะข่อยถามเจ้าว่ายายสวนดีอยู่ดีไงมากจ้ะว่า
ก็จ้องเจ้าหอดรถตัวสุด
ต้องเลยนะ
โอ้
กูก็ยืนตาย
มันไปนั่งฟังอยู่วันจะเพื่อกันเจ้ากูบ่แม่น
แม่น